อุ้ยดาราดัง ใส่ชุดแซ่บปั่นจักรยานทำมัลดีฟส์ลุกเป็นไฟ สาวหมวยสุดฮอตอย่างนุ่นสุทธิภาลงรูปขณะไปเที่ยวที่มัลดีฟส์เป็นการไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจแบบชิลๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอออกมาเสิร์ฟรูปบิกินี่จิ๋วลงเล่นน้ำ และแบ่งปันบรรยากาศให้เหล่าแฟนๆ และผู้ติดตามได้ชมด้วยกันไปแล้ว ซึ่งสาวนุ่นได้ออกมาลงรูปอีกเซตเผยความเซ็กซี่ ในชุดแซบสีฟ้าที่ดีไซน์ของชุดท่อนบนทำเอาสถานทรวงกับการแหวกออกยาวตั้งแต่หน้าอกอึมไปจนถึงใต้สะดือ เป็นการเผยความแซ่บแบบเต็มตาส่วนท่อนล่างเป็นกางเกงชั้นในสุดเปรี้ยวเข้าเซตกันเรียกได้ว่า เป็นการแต่งชุดแซ่บคลายร้อนอวดหุ่นเผ็ดเด็ดทุกองศาจริงๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆว่ามีอีโมจิจักรยาน